Say, you feel me? Yeah. <clears throat> First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse.
อ้าวไอ้เยี่ยมเพิ่งรู้เหรอว่ากูกูกะโหลก ระวังมัน snap ยิง บอกแล้วระวังมัน snap ยิงใครว่าวิ่งไปงั้นอ่ะ ไปไปชิดไปไปชิดไปเอ้ยออกมาแล้ว ออกมาอยู่นอกแล้วตัวนึง นักเรียน เห็นไหม อุ้ยสองคนเลยเหรอไหวเหรอเพื่อน สอง อุ้ยสี่อุ้ยสี่เลยเหรอเพื่อน ไหวเหรอกับผมอ่ะ วินพี่ไม่มียาว่ะ พี่ไม่มียาว่ะเอกเอกโยนให้ไอ้โยนโยนให้พี่หน่อยดิ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
โอ้พี่เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คชื่อให้ ให้พี่ถ่ายคลิปเลยวะล่ะ แต่พี่ถ่ายให้พี่ชี้ชี้ชี้ชื่อให้อยู่แป๊บนึงพี่ชี้ชื่อให้อยู่แต่ละคนที่อยู่ในนี้ ใครจะเอาอะไรนะ ได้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 เศษแม็กใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้นะสักครู่ มีคนมาว่ะ เฮ้ยมีคนมาระวัง กูจะ ไอ้เหี้ยกูให้เศษแม็กมึงกูก็ไม่มีแม็กว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย มันมาด่าอะไรกันวะ พี่ถ่ายคลิปอยู่พี่ถ่ายคลิปอยู่